เคสด้วย ฮัลโหล อันนี้มาขึ้นคนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับแต่ละคนอยู่
อ๋อโอเคครับ เอาเหรียญให้พี่
ขึ้นคนที่ยี่สิบเหรอ
ครับ
ครับ
ขึ้นคนที่ยี่สิบเหรอ
คนที่ห้าสิบครับ
เออไปหรือเปล่า
เอาจริงเหรอ
สวัสดีครับ
กระเป๋าอะไรอ่ะวิกเตอร์
เก่าสิบ
มาละใคร
เต๋า
เต๋าปะเนี่ย
ใช่คนที่นอนอยู่ที่เท้าเนี่ย
พี่เต๋า
เต๋าเหรอ
เออ
เต๋าพี่เต๋าน
อน
เขาไม่ได้
นอนรอนอนรอหมออยู่
เลยเดิน
ไปถามทำงานก่อนนะหมดแล้วใช่ไหมเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เอาไว้ข้างบน
โอเคไปทำงาน
พี่วิกเตอร์ไอของ
จะไปทำหมู
ของห้าพยัคฆ์หมีอ่ะ
ทำหมูครับ
เจฟู
เหรียญเหรอ
ใช่ไอไม่ไม่ไม่บัตรบัตร
เดี๋ยวผมก็จะไปนอนแล้วเจ๊เนี่ยรอขึ้น
เนี่ยตามแล้วอ่ะไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน
โอเค
อยู่
เออห้าพยัคฆ์หมีเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเรียกตัวมาแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาบัตรแก๊งเด้อ
ครับผม
โอเคครับ
ก็เยส
บ้างเหรอคะ
ของตีหิ้วรับมาแล้วนะสิบห้า
แนะนำตัวกับพี่เผาก่อนแล้ว
เอา
เออพูดสิ
ต่อเลยครับ
สวัสดีครับแปดสอง
รู้เลย
ตายยังไงของมัน
ปลอมเสียงหน่อยไหม
อยู่ก็มาถึงก็มาตายบ้าปะเนี่ยคนปกติเขาไม่ตายกันหรอก
จักรยานลม
โง่ที่ไหนจักรยานล้มแล้วตาย
สวัสดีครับ
ยืมไม้มาเบาะหัวไอ้เติ้ลหน่อย
ลมมึงเอาใหญ่เลยนะ
เยเดอร์เอียงคอด้วยนะ
นิดนึง
ใครมีไม้ฝาก
นี่อะไร
ยังไงยังไงเนี่ย มาโคตรกับ
Hades
Hades
ได้ได้
Hades ครับ
พูดที่ยืนทะ
ครับครับแป๊บนึงนะ
มีอ่าโอเค
แป๊บแป๊บแป๊บ
เป็นพันเท่าไหร่
นะอยู่กับ
สองเก้าสอง
อยู่กับมัมโล
อ้าว อันนี้ใครอ่ะ
พี่โจซื้อมือหนึ่งมือสองค่ะเจเตอร์
เอ้ย
เฮ้ย
แก๊งไหน
ของแฟนเหรอ
แฟนซื้อ
อะไรนะ
เจดื้อ
ไม่เห็นมีใครมากับหนูบ้างเลย
พี่โจพี่โจ
ใครน่ะ
จริงไม่มีใครซื้อหนูบ้างเลย
พี่โจอยู่คุณฮะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะแล้วอันนี้ขึ้นคนหรือยังอ่ะ
ขึ้นแล้ว
เสร็จแล้วไหนไอเดนิสอยู่ไหน
เฮ้ยเอามาได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เปลี่ยนชุดดิเปลี่ยนชุด
เฮ้ยสุดเดี๋ยว
ผมเดี๋ยวผมจะไปทำงานต่อ โอเคครับ
อะไรนะ
ครับทุกคน
พี่กับพี่ซูบี้ไหม
เอ้าใส่ผิดเหรอ เอาไปใส่ตีหิ้ว ชื่อไปอยู่ตีหิ้ว
จะถามจะถามว่ามีคนอ่ามาเสนองานจัดฮาโลวีนปาร์ตี้หรือยัง
อ๋อมีมีมีค่ะมี
มีแล้วใช่ไหมจะได้ไม่ถาม
อันนี้กูกดเคสสามทีแล้วอ่ะหมอไม่มาแล้ว
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรียกให้แป๊บนึงแป๊บนึง อันนี้สุด
เอาไปเพื่อนก็ได้นะเอาไปเพื่อน
อันนี้สุดเดี่ยว แล้วก็ห้าพยัคฆ์หมี แล้วใครเขามาส่งชื่อให้วะเนี่ย ไหนวะ
เออเฮ้ยเฮ้ยพรุ่งนี้หยุดก่อน อันนี้จะไปไหนกันต่อครับโทษที
ชื่อตรงนะ
เดี๋ยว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 ไม่เดี๋ยวยูเชียมาเอาเดี๋ยวให้ยูเชียมาเอา
หมอมาแล้ว
จะไปลองเดียวจะไปลองเดียว
เดี๋ยวถ่ายรูปตีฮิวยังอ่ะ
ยังยังพี่คนไหน
โอเคโอเค
ตีหิ้วคนไหนเอ่ย
รอนาทีเองรอก็ได้
ตีฮิว
ไอ้ต๊อกอะยังไม่ออกมาอีกเหรอ
ติดคุก
อ๋อ
โรตีฮิว
คนนี้ส่งรายชื่อมาแล้วแต่ตัวยังไม่
พี่ยืมรถหน่อย
เราก็งงว่าชื่อ
ใคร ยังไม่ได้ถ่ายรูป
ใครวะ
นี่ไงเดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึง
โลยืมรถหน่อย
ไปไหนลูก
คือเดทก็งงว่าใครมันมาส่งชื่อให้แล้วก็ถามบอกอยู่แก๊งไหนเขาก็ไม่ตอบอยู่มาส่งรายชื่อให้
เอาไปเรเบลเหรอ
ตกใจ
ต้องหาลุงเลออนยังลูก
โอเลี้ยงกูบอกเจอรีเบล
อ่าเจเดนสวัสดีครับ
สองบอก
เนี่ยหรือว่าจะเป็นแปลว่า
นี่ครับหมอ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวลูกปวดบัว
แล้วใครยืนข้างเจ
เนี่ยเนี่ยเลออนอยู่เนี่ย
กลับมาแล้วว่ะ
เป็นไง
พี่เผาไอ้
มันกลับมาเป็นเหมือนเดิม
เมื่อกี้
ออสเนี่ย
เมื่อกี้หนูใส่เมื่อกี้หนูใส่รูปใส่รูปผิดไปใส่ของตีฮิว
เฉาเลยกู
เดี๋ยววันจันทร์ก็มาเพิ่มสล็อตใช่ไหม
กูเห็นแล้ว
น้องมานะไปเจอกันที่เรเบล
แล้วก็ไม่มีใครรับโทรศัพท์ด้วยนะ
เฉาเลย
พี่เผายืมรถหน่อยดิ
น่าจะคนนี้
เอา
เอารถลิมูซีนเจ๊ไปดิไป
เอาเอาผมขึ้นสล็อตได้ไหมฮะ
แค่เนี่ยรถมึงก็อยู่นั่นน่ะทำไม
ไม่เอามันช้าขอยืมรถหน่อย
ผมขอขึ้นสล็อตได้ไหมฮะ
มาสิ
พี่โลยืมรถหน่อยดิ
ไปลาออกจากสุดเตี๋ยวแล้วมาเข้าตีฮิว
ไอ้เหี้ยนี่เขาเบาเขาเบาทุกคน
ได้ครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่เรเบลเอาที่ที่มีส่งก่อนไม่
ฮะ
โอ้โหได้ยินเสียงน้อง
ลาออกเลยเปล่า
อ่าที่มี
รับเลยปะล่ะ
ลาออกเลยปะล่ะ
บอกว่ายืมรถหน่อย
รู้จักไปได้
ยืมรถใคร
รถพี่อะ
พี่กะเพราอ่ะแล้วพี่
อันนี้น่าจะ
พี่เผาพี่เผาไม่รู้อ่ะ
ใครที่อยู่ใน
สวัสดีครับป้า
คือไม่ได้อยู่ตรงนี้
ดีครับ
ของเราอะ
เฮ้ยอะไรนะ
ไม่รู้ต้องรอถาม
มีมีใครบ้างที่อยู่ในเมืองแล้วไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
กับเจ๊พะโล้หรือเปล่า
อ่ามีพี่ดำผู้หนึงเราก็แน่ใจตอกยังมาเห็นสื่อขึ้น
เหมือน
อาจจะแอบอยู่มั้ง
มันมันไปกับพี่ดำเมื่อกี้เนี่ย
น้องแคทเหรอ
เริ่มบอกว่าแคท
ไอ้เหี้ยเนี่ยนั่งรถไม่คาดเข็มขัดอีกแล้วแน่เลยกูว่า
คือ คือจะมีแก๊งตีหิ้วกับสูตรเตี๋ยวที่เขาจะรอขึ้นคนแบบ พอถึงวันปุ๊บเขาจะรีบมาเลยอ่ะ อืม เรื่องรีปุ๊บเขาก็จะรีบมากันแล้ว ตอนนี้หลาย ๆ แก๊งรายชื่อ
พี่วิกพี่วิกพี่วิกขอยืมขี่หน่อยได้ไหมในเนี้ย
ตีหิ้วก็สิบห้าสูตรเตี๋ยวสิบห้า เอ็ม จี เอ็ม จี สิบเอ็ด จี เอ สิบสอง พยัคฆ์สิบสอง หมี แต่
ไปเปล่า Hades ไปได้ใช่
ฮะ
รอดสั้นๆคมๆ
สิบเอ็ด
น้ำมัน
เอาจริงเหรอก็หลัง
แก๊งนี้น่าจะ
อย่ารอดอย่าไป
แค่
ตามมันดิ
รอดสั้นๆคมๆ
เราจะไปเป็นคนสบถตาม
ห้าคนก็มีนะมีชื่ออย่างเดียวแต่ยังไม่มาถ่ายรูปก็มี
ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันดูแบบเป็นคนหยาบคาย
ตอนนี้แก๊งมีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแล้วน่าสนใจที่จะทำกิจกรรมแก๊ง
นี่มีคนที่สิบหกยังอ่ะ
นี่นะครับ
ตอนนี้ถึงยี่สิบห้าแล้ว
เฮ้ยจริงเหรอ
ยี่สิบห้าเอาถูกยาวอ่ะ
เจโด
มีถึง
อันนี้พูดจริงพูดเล่นเนี่ย
แต่ไม่มีตังค์
จริงๆใช่
เดือนหน้า
ไม่ถามถามถามจริงถามจริงครบยี่สิบห้าใช่ป่ะ
ครับ
เจ๊เอาเรื่องว่ะ
ไม่รู้ครับ
นี่มันยังไม่ได้ขึ้นเลย
อย่างอะ
ไม่ใช่ถามว่าแบบว่ามีมีคนลงสล็อตหรือยัง
อ๋อตอนตอนนี้เหรอครับ
อืม
ถามพี่พาวเลยครับ
มึงจะพูดทำเหี้ยอะไรไม่รู้แล้วพูดอยู่นั่นน่ะฮัลโหล
ก็ถามพี่พาวดิครับ
มึงไม่ถามนั่นน่ะมันยืนอยู่น่ะ
เออนั่นน่ะ
เขาเบาทุกคนไม่เห็นเหรอใครถามก็เงียบกริบ
อะไรนะ
เหี้ยหัวรับเสียงจากกะเพรามั้งชิบหาย
แรง
อะไร
โดนหนึ่ง
ถามว่าถามว่ามีไอ้คนเข้าสล็อตยี่ห้าคนยัง
อ๋อจะเปิดสล็อตยี่ห้าแล้วเหรอ
ไม่ใช่หมายถึงว่า หมายถึงว่าคนน่ะ มีคนแบบรอเข้าสล็อตหรือยังเต็มหรือยัง
ยังไม่เต็ม แต่ถ้าสมมติว่าขยายก็ก็ว่าจะไอ้นี่อยู่หาหาดูดูอยู่ จะเปิดแล้วเหรอ
ยัง มีแค่นี้พอแล้ว
หายในชีวิตกู
ไอ้เหี้ยที่คนที่ยี่สิบห้า
อ๋อเออใช่มันมีคนรอเข้ายี่ห้าอยู่
ไอ้เหี้ยหลามมันคนที่ยี่สิบห้าเนี่ย
หายในชีวิตกู
เขาเอาแค่ยี่สิบด้วยไอ้เหี้ยหลาม สวยจัดเลย
สวยแล้วมึง
อยากอยากลองขับจักรยานได้ไหมฮะ
หนูเคยฝากฝากไอ้หลามไว้นี่ ไว้กะติ
เนี่ยทำหัวแดงนี่ดิหัวแดงหัวแดง
อันนั้นมันมีขายที่ร้านไหมอันนั้นอะ
ไม่มีเป็นของสภาเออเป็นของสภา
เอออันนี้หรือเปล่าคนคนที่ขึ้นอ่ะสิบห้า
ไม่ใช่อันนี้คำล่า
คนที่ขึ้นโดนกระชาก
โดนกระชาก
เจเดเจเดล่องได้ล่องได้ป่ะครับ
บอ
อ่ะเรียบร้อย
กี่ที
เศร้าเลยกู
เขาเป็นยังเขาบอกให้เดี๋ยวเขาไปรักเอาซื้อให้ดีๆเลยให้มารักเอา
พี่รัฐไม่ใช่พี่รัฐสิบนาทีแล้วนี่
เออไม่ต้องพูดครับ
ว่าเดี๋ยวนี้สองนาทีแล้วครับประมาณสิบนาที
ไม่ต้องพูดครับ มันช้ำใจ
โอ้ย
สูบยาดีกว่าเครียด
เป็นคนดังออกจะตายพี่รัฐสิบนาที
โอ้โห
แต่ดูมันแล้ว
ตอนนี้
แปลก
ตอนตอนนี้ตอนนี้เพิ่มแล้วใช่ไหมตอนนี้แบบว่านานขึ้นมาหน่อยใช่ไหม
อ่าตอนนี้สิบวันแล้วโทษที
อ๋อ
เสียวเสียวอยู่ทุกทุกครบรอบสิบกูเสียวตลอดเลย
แต่แต่พี่รัฐบอกพี่รัฐจะอยู่ให้ถึงสิบปีนะคะ
สิบปีสิบปีอยู่อยู่อยู่นานกว่าลุง
พอเถอะจังไปเถอะ
รัฐเนี่ยหารคนเดียว หารหนึ่งลงตัว
หมายถึงลุงชินลุงชิน
หารหนึ่ง
หมายถึงลุงชิน
เสมอ
คิดถึงกันไม่ต้องมาหานะ
สบายสบายข้าวแดงพร้อม
น่าจะไม่ได้กินข้าว
เพราะมันข้าวข้าวนะครับข้าวค่าย
น่าได้กินมันอย่างอื่นที่มันเป็นเม็ดๆ
บอกได้คำเดียวว่า goodbye my friend
โอ้โห goodbye my friend
Goodbye my friend
ก็ถ้าถ้าถ้าถมคืนก็คือผมรัดสิบคนแรกครับพูดให้พูดให้ถูกด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็ใช่ไงก็รอบที่แล้ว <laughs> สิบนาทีเขาก็เลยเข้า
จะต่อยสภาโดนอะไรบ้างฮะโทษที
เขาเลยยัดเข้ามาก่อนใช่ไหม
ต่อยได้นะต่อยได้นะแค่สองแสนต่อยได้ต่อยได้
ไม่ต้องพูดไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
ต่อยได้ต่อยได้สองแสน
เอามือ
ได้สภาไม่มีอาวุธด้วย
มือไว้
อะไรจะต่อยแล้วนะ
ไม่ยืนใกล้ดีกว่า
จะต่อยแล้วนะ Hades
พี่รัฐพี่รัฐสองร้อยรอบที่แล้วยังอยากอยู่
ป้าไปขับรถเล่นกับเจอ
กูฟาร์มอีกพันรอบเนี่ยตอนนี้กูนับอยู่เนี่ยกูเพิ่งได้รอบเดียวอีกเก้าร้อยเก้าสิบเก้าชิบหาย
สภา
ครับถ้าผม
โดนเปิดอ่ะ
ทุกคน
ฮะ
โรไม่อะไรจะบอก
ว่า
โรจะขอลาออกจากตีฮิว
เฮ้ยพูดเป็นเล่น
ไปอยู่สุดเขียวแหละ
ไม่ ฮัลโหลพี่โช
โอ้โห
ว่าไงคะ
โอ้โห ตอนพูดลาออกอย่างเครียดอะแต่พอคุยกับผู้ชายแม่งเสียงนุ่มๆยังไงวะเนี่ย
จริง
จริงไหมเนี่ยจะออกจริงไหมเนี่ย
จริง
เฮ้ย
ไอ้ยังไงวะกูตึบแล้วเนี่ย
ไหน
ปิ้งกับพะโล้ไง
พูดสิฮะ
ปิ้งกับพี่โล
อันนี้พูดจริง
อืมก็วันนี้จะมาคุย
เฮ้ย
เจโด
ไม่อุ้งเออนะบอกเลยนะ
อะไร เดี๋ยวโลว่าโลจะให้ไอ้คำล่าเป็นหัวหน้าแก๊งตีฮิ้วแทน
อืม
เจริญเจริญ
ตายตายแน่
รักษารักษาวัวรักษาหมู
จริงจังเลย
โลทิ้งพวกพี่ไม่ได้หรอก
เพราะพี่ก็ไม่เคยทิ้งโลเหมือนกันแหละ
ให้คำล่ามันดูแลสาวดีกว่า
มาซื้ออะไรกันแถวนี้ครับเนี่ย
โล
เจ๊
ทำอะไร
เจ๊
ดูบุหรี่ป่ะเดี๋ยวจุดบุหรี่ให้
มึงทุกคนเลยตอนเนี้ย
ดูดอย่างอื่นได้ไหมพี่
เจ๊เจ๊เจ๊เอ้ยเจ๊เจ๊
โอ้ยจะเดินขยับ
เว้นนะ
พอดีของพี่อยู่ในกางเกงว่ะ
ไม่ถอดถอดกางเกงจะได้แบบนั่งจบปูไงใช่เอาปูไหมเขาดู
เพราะว่าเพราะว่าไอ้เนี่ยของพี่ซ่อนไว้ในกางเกง
อะไรซ่อนอยู่ในกางเกง
พูดถึงปูเลยอยากกินเลยอะ
โลในกางเกงที่มีปู
ในกางเกง
ปูหนีบอยู่โทษทีโลกินเปล่า
เฮ้ยแล้วรถโลไปไหนอะ
อันพี่เผาป้าเผาเอาไปขี่รถเล่นนี้ครับ
ไม่ใช่สตอรี่หรอกน่าจะแบบ
ต๊อกต๊อก
ต๊อกมาแล้ว
โอ้โหแม่ง
เลือดท่วมมาเลยมึง
ขอโทษทีนะที่ไม่ได้รับโทรศัพท์
บอกแล้วว่า
ลืมแล้วเก็บขาดแน่นอน
ต๊อกต๊อกต๊อกไปไปหาหาวิกเตอร์เลย
แม่งไม่เคยอยู่ในสภาพดี
นู่นนู่นนู่นไปถ่ายถ่ายรูปกับ Hades นู่นไปถ่ายรูปกับ Hades นู่นถ่ายรูปกับ Hades
กินซกเล็กแบบ
ไปไหนไปตู้ปะ
เดี๋ยวนะแล้วก็ถ่ายรูปแบบ
คุณสภา
ไม่ครับ
เราจะขึ้นกันแบบนี้จริงๆเหรอครับ
เราเราจะอะไรนะ
เราจะขึ้นชุดกันแบบนี้เอ้ยถ่ายรูปกันแบบนี้จริงๆเหรอครับ
ก่อนก็ได้นะ
โอ้
เลือดเต็มตัวใช่
ตัวผมแดงเถือกเลยนะเนี่ย ใช่ไหมไม่ต้องรอก็ได้ครับไปอย่างนี้แหละเท่ดี
ไม่ได้มันมองไม่เห็นหน้าตาที่แท้จริง
ผมกลัวเสียเวลาของคุณสภานะครับ
ไม่เป็นไรรอได้เอ้า
เหนื่อยไหมเนี่ยเสียงมันเหมือนอ่อนเพลีย
อ๋อไม่สบายเฉยๆครับแต่โอเค
enjoy หน่อยครับสู้ๆครับฟิตๆหน่อย
อะไรมีอะไร
ฟิตอยู่แล้ว
เนาะ
เนาะ
อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย
ไม่ไม่ได้อะไรเลยครับจริง
โอเคครับโอเคครับผมผมจะพยายามเชื่อนะฮะผมขอไปคุยกับเพื่อนๆหน่อยก่อนได้ไหมครับหรือว่า
อ๋อ ได้ได้ครับรอดูว่าตัวจะหายก่อนก็ได้
โอเคครับผมรบกวนนิดนึงนะครับขอโทษด้วยนะครับ
ไม่ต้องเถียงกันเดี๋ยวกูออกเอง
สภาพเนอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ให้เกียรติด้วยครับให้เกียรติด้วย
ไม่เต็มตัว
เขายังไม่ให้ถ่ายเขาไม่ให้ถ่ายพี่เขาไม่ให้ถ่ายาพรอก่อน
สภ
เหมือนไปด้วยกันมาสองคนนี้
ลูกชิ้นกับพี่แยมไปก่อนนะ
ก็ตอมอดิ
โอเคค่ะ
ตอมอแล้วเข้าใหม่
มีน้ำให้อาบไหมสะพาน
เจอกันพรุ่งนี้ค่ะ
เออมีน้ำให้อาบไหม
เข้าใหม่อ่ะโอเคค่ะ
นี่นี่นี่
เดียวกันด้วยนะ
อ่างน้ำนี่
เจอกันค่ะคุณอาเดช
บอกแล้ว
อย่าลืมเปลี่ยนเสื้อให้พี่พานนะคะ ตัวไหนขาด
เศร้าน่ะเรื่องอ่ะ
เราต้องไปคือเหินโอเวอร์แล้วไม่ได้คาดเข็มขัดใช่ไหมพูด
ไม่ใช่เหินโอเวอร์ครับมีเอ่อชนกับคอสะพานแล้วก็ศพพุ่งบินทะลุไปไหนก็ไม่รู้
เช่ามี
กระจอกกว่าเดิมอีก
ให้ไปนิโมกิน
รู้ตัวอีกทีเออเกือบเออเลยครับ
กระจอกชิบหายกระจอกสัส
เกือบเออด้วย
เหี้ยกระจอก
ไม่หมอไม่มีด้วยเรื่องของเรื่อง
อืมกว่าจะมาสิบห้านาทีแล้ว
สวัสดีครับพี่แยม
สวัสดีครับพี่แยม
เพิ่งเคยเฉียดการความตายขนาดนี้มาก่อน
รีตอโมไหม